สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้พา ส่อง ส่องพืชผักสวนครัวต้นไม้หน้าบ้านท่านน่ะ ชะอมชะอม ชะอมยิ่งตัดก็ยิ่งแตก จริงๆอ่ะถ้าจะให้ยอดเขา แตกออกมาเยอะๆอ่ะต้องริดใบแก่ออกให้หมด เนี่ยต้องตัดริดใบแก่ออกให้หมด แล้วยอดเขาก็จะแตกมาตามข้อเนี่ย อุ้ย เนี่ยยอดเขาก็จะแตกมาตามข้อ เวลาริดใบออกนะ อากาศสดชื่นดีจัง โหขึ้นมาอย่างรกอย่างแน่นเลยนะเนี่ย อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง เนี่ยถ้าขึ้นมาแน่นๆแบบนี้นะถ้ากินไม่ทันก็ตัดแล้วหมกปุ๋ยเลย เป็นปุ๋ยชั้นดีอีกต่างหาก ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆนะคะน้าเออเนี่ย ตัดแล้วจิ้มลงเอาข้อกดข้อลงดินก็ได้แล้ว คะน้าเม็กซิโก เป็นอะไรที่ น่าปลูก ตัวผู้ตัวผู้ ตัวเมียเขาจะมีดอก อันนี้คะน้าเม็กซิโกตัวผู้ ต้องปรุงให้สุก ตัดกิ่งปักชำมาติดง่ายนะคะน้าเม็กซิโกต้นชายา มะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสแล้วแต่ใครจะเรียกชื่อเยอะเหลือเกิน บางทีก็เรียกกันตาม เอ่อแต่ละจังหวัดแต่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคกันเนาะ หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย เดี๋ยวเราจะลงอีกช่องนึง บรรยากาศรอบบ้านเราดีดี ถ่ายถ่ายเอาลงเอาลงไป โตดีนะเนี่ยพุทรานมสดเนี่ย โตดีมากๆมะยงชิดก็แตกยอดดี อ่า แตกยอดดีมากเลย เดี๋ยวจะต้องมาตัดยอดเข้าไปผัดน้ำมันหอย คะน้าเม็กซิโก เนี่ยยอดอ่อนๆนี้นี่อ่อนๆอย่างนี้เลยนะ ตัดแล้วก็ฝอยหั่นฝอยๆแล้วอู้ยอร่อย ผัดน้ำมันหอย แกงส้มก็อร่อย หมอนนี่ก็หมอนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย หมอนหมอนเชียงใหม่นี่แบบ ตัดกิ่งทิ่มๆก็ติดนะขยายง่ายด้วย ถ้าเป็นหมอนนอกนะตัดปักชำน่ะติดยากต้องเสียบกิ่งติดตา ใครสนใจหมอนนอกต้องไปที่ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ ไปหาช่องน้องหนวด น้องหนวดขายไปช่วยน้องหนวดกับน้องปออุดหนุนหน่อย ไปที่ช่องเดโชสุอินจบเลย ยังไม่ได้เด็ดสะเดามาแล้วสะเดาสูงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปตัดทำนี่ทำ น้ำหมักไล่แมลง เนี่ยเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลง หรือรูดใบไปใส่ในกระถาง อะไรก็ได้ที่มีพวกแมลงหวี่ขาวเยอะๆอ่ะ นั่นแหละหมักหมักหมกหมกไว้หนานเฉาเว่ยนี่เพิ่งตัดไปนี่ หนานเฉาเว่ย ของพี่หมูเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราเอง โอ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ไหนโอ้ย โอ้บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากเลย จะต้องค่อยเก็บขยงขยะ บรรยากาศสดชื่นดีจริงๆ เนี่ยส้มอะไรก็ไม่รู้ต้องรอดู ต้องรอดูว่าเป็นส้มอะไร บางทีก็เอามาฝัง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 ไว้ โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้น รอกินกล้วยอยู่นะจ้ากล้วยน้ำว้า พุทรานมสดนี่จะได้กินตอนไหนก็ไม่รู้นะ นี่เอาเม็ดมาฝัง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 ไว้โตมาแข็งแรงดี ตัดกิ่งปักชำก็ติด หวังว่า จะได้กินมะยงชิดหลายๆลูกหน่อย ปีที่แล้วได้ตั้งสามลูกก็ดีใจ จริงๆติดตั้งหลายลูกมันร่วง พอแล้ว พาชมเพลินๆ